อีหล่าเบิ่งเดี๋ยวให้แม่อันนี้เบิ่งก่อนเอ้า แล้วก็เลยเบิ่งให้แม่รีวิวกันนะ นี่ได้อีหยังมาแน่มื้อนี้ได้ของปลูกแล้วพี่น้องเตรียมพืชผักแล้ว อันนั้น ไอ้พันธุ์ผักของ ปีต่อๆที่เราเก็บไว้ก็มีอยู่นะ หลายกระสอบอยู่พี่น้องหลายผลิตภัณฑ์อยู่แบบอันผักไทยเฮาน่ะมันมีอยู่แล้วนะพี่น้องบ่ต้องซื้อหมายความว่าพวกถั่วฝักยาว แตงกวาแล้วก็ไอ้พวกไอ้ กะเพราผักอีตูอีหยังจั่งซี้มีเบิดแล้วพี่น้องพวกหมู่นั้นไอ้ตะไคร้อิหยังเขาเอิ้นอิหยังก็ไอ้ ผักหอมใบม่อนอีหยังจั่งซี้มีเบิดแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าข้อยไปเห็นข้อยก็ออนซอนก็ได้ซื้อมาคือเก่าหั้นนะพี่น้องนี่ผักหอมกุ้งและอีหยังแหน่ล่ะนี่ข้าวโพดนี่แฮ่งหลายแต่ว่าหั้นสิแบบว่าเฮาสิปลูกหลายก็เลยซื้อมาเพิ่มซื่อๆอันที่จริงก็มีอยู่ประมาณไอ้ถุงใหญ่หนึ่งหั้นน่ะพี่น้องเพราะว่าปลูกแต่บ้านเก่าพู้นนะ อันนี้ก็สิเป็นบักแตง บักแตงสั้นบ้านเฮานั่นน่ะ แตงสั้น ก็เป็นพวกกวางตุ้งอิหยังจั่งซี้นะแล้วก็บักถั่วสั้น บักถั่วสั้นบักถั่วยาวข้อยก็ซื้อมาเบิดแต่ว่าอันนี้แพงๆซื้อมาจากโฮมโปรพี่น้อง แพงกว่าซื้อมาจากวอลมาร์ทเด้ เอามาอันแบบว่ามันมีให้เลือกหลายหั้นนะมันมีแบบอันละ1 ดอลลาร์อิหยังซี้ก็มีหลายแม่นแท้ดอกไม้ก็ถูกถูกบ่พอดอลลาร์ก็มีแต่ว่าหั้นไปซื้ออยู่โฮมโปรคือว่าแพงแท้พี่น้อง ทุกอย่างก็เริ่มต้นจาก2 ดอลลาร์2 ดอลลาร์ไอ้79อิหยังนี่เกือบเป็น3 ดอลลาร์ทุกอันเลยอะพี่น้องมันแพงๆเด้ซื้ออยู่นี่บ่ดีเลยว่าข้อยว่าบ่ดีบ่ดีไปผิดหม้อง อันนี้แบบว่าเฮาเห็นก็เลยซื้อซื่อๆนะแบบว่าเฮาไปซื้อของมาใส่บ้านเฮาเผอิญว่าไปเห็นน่ะนะก็เลยได้ซื้อพี่น้องอันที่จริงไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อที่นั่นเลยมันแพง เนาะ เห็นบ่ล่ะ นี่ อันนี้บักแตงโมพุ่นน่ะ3 ดอลลาร์กว่าเกือบแม่น4พุ่นน่ะเห็นบ่ อันนี้อยู่วอลมาร์ทบ่ได้แพงปานนี้เด้พี่น้องอันดอลลาร์เดียวดอลลาร์กว่าหนึ่งเด้บ่แพง ข้อยซื้อมาซุปีแล้วข้อยได้กินพร้อมเด้พี่น้องบ่แม่นปลูกแล้วบ่ได้กินเด้แตงโมนี่ปลูกได้กินนะไปดูคลิปเก่าได้เลยแตงโมบักฝรั่งอิหยังนี่ข้อยได้กินเบิดซุอย่าง แตงโมน่ะอันเพราะว่าบักจอดนี่ บักจอดนั่นอันเอาหมาตัวนั้นมาเลี้ยงน่ะ มันยังไปอุ้มบักแตงข้อยอยู่พี่น้องมันไปลักบักแตงโมข้อยมากินน่ะหมามักกินแตงโมน่ะพี่น้องมีคลิปอยู่เด้อพี่น้อง มีคลิปยืนยันอยู่ว่าปลูกอีหลีนะปลูกได้กินอีหลี นั่นล่ะ ข้อยบ่ได้ซื้อจากซองมันซ้ำพี่น้องข้อยซื้อบักแตงโมมากินบัดนี้มันมีเม็ดข้อยก็เลยเอาไปปลูกเบิ่งอยู่บ้านหลังเก่านั่นโอ้ยติดอีหลีพี่น้องหลายคัก ได้อยู่ประมาณ 10 ลูกบ่เนาะปีกายนี่ อันแซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ มันดินดีเด้ บ้านหลังเก่า บ้านหลังนี้ก็สิดีหรือบ่ดีแล้วเฮาก็บ่ฮู้ มันก็ดินหลายกว่าเก่า มันก็อาจสิดี อันจุดประสงค์ของข้อยที่ซื้อมาเพิ่มก็คือว่าข้อยอยากปลูกเลี้ยงกระรอก เลี้ยงสัตว์ป่าเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงกวาง เลี้ยงกระต่าย เพราะว่ากลางคืนเนี่ยกระต่ายเยอะมากเลย เพราะว่าบ้านเราอยู่ในป่าติดภูเขาอะเนาะ มันก็กระต่ายเยอะ และทีนี้พวกกวางพวกสัตว์ป่าเขาก็จะมาขอกินพวกหนูใหญ่ตัวอะไร อะไรก็ไม่รู้หลายหลายอย่างอะนะ แล้วเราก็ปลูกข้าวโพดหลายชนิด อันข้าวโพดเม็ดสีสวยก็มีเด้อ ของข่อยปีกายนี่งามงาม แต่ว่าเขาบ่กินดอก เขาให้สัตว์พี่น้อง <laughs> ปลูกเอาความสวยงามซื่อๆ เนาะ บัดนี้อันข้างฟาร์มเฮานี่ ข้างบ้านเฮา เขาก็ปลูกเป็นไร่ข้าวโพดน่ะนะพี่น้อง มันบ่อึดแต่หม่องสิกินดอก แต่ว่าเฮาหั้นบ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้อิหยังจั่งซั้นนะ ของเฮามันก็บ่ไกลกันปานใดดอกพี่น้อง มันอยู่ใต้ร่ม เขาอยู่ใต้ร่ม เฮาอยู่เหนือร่มอยู่หั้นนะพี่น้อง แต่ของข้อยน่ะบ่ได้ใช้สารพิษอิหยังดอก ข้อยก็สิปลูกอ้อมไปเบิดพุ้น ดอกทานตะวอกตะวัน ข้อยก็สิปลูกไป มันสามกระสอบ สี่กระสอบ กระสอบปุ๋ยข้อยน่ะพี่น้อง ทานตะวันนั่น เพราะว่าเก็บมาซุปีซุปี ทั้งเอาถิ่ม ถ้าเบิ่งปีนี้บ้านหลังเก่าข้อยสิเต็มเด้อแหละ ดอกทานตะวัน ถ้าเบิ่งเด้อ ให้เขาปลูก ก็สิดอกเต็มอักลากอยู่ ถ้าเบิ่ง งามตะนาย แต่ว่าของข้อยนี่ มาอยู่นี่ข้อยก็หอบมานำนั่นแหล้วเนาะ สี่กระสอบ สามสี่กระสอบแม่พี่น้อง ข้อยสิปลูกให้มันคักๆ โลด เป็นทุ่งทานตะวันโลดเฮือนข้อย เพราะว่าข้อยเป็นคนชอบดอกทานตะวันพี่น้อง แต่ว่าบ่ชอบผึ้งดอกพี่น้อง บ่ชอบผึ้ง ตัวผึ้งนั่นน่ะ มันจะมากับไอ้ดอกทานตะวันน่ะ มันเป็นไอ้ดอกไม้ล่อผึ้ง ล่อแมลงค่ะเนาะพี่น้อง มันมาเยอะที่สุดน่ะนะ เยอะอีหลีนี่พี่น้อง ดอกหนึ่งนี่เป็น โอ้โห ถ้าสิว่าจั่งซั้นก็ข้อยก็สิอ้างอิงคลิปเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> ดอกทานตะวันน่ะนะ เป็นจุ่มเป็นจุ่ม โอ้ย เป็นตาย้านมากเลยพี่น้อง ผึ้งนั่น แบบมีแต่โตใหญ่ๆ บัดนี้มันเคยกัดข้อย บัดแพ้พี่น้อง ตาบวม อิหยังบวม มันหายใจบ่ออกนั่นล่ะ แพ้เกสร แพ้ เอ้ย แพ้รังผึ้งนั่นนะ หมาก็ถืกกัดคือกันพี่น้อง นั่นล่ะ เพิ่นแฮ่งย้านว่าอย่ามาปลูกใกล้ลูกข้อยเด้อ มันสิกัดลูกข้อยเด้ เพิ่นย้านนะ เพิ่นก็แพ้คือกัน พ่อใหญ่ข้อยก็แพ้คือกันพี่น้อง โอ้ ตะกี้คือบ่เป็นว่าพี่น้อง พอแก่โตมาเนาะ อายุขึ้นหลักสี่นี่แหม 43 44 นี่เนาะ มันอันนั้นตั๊ว มันก็ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันมันก็ต่ำลง ข้อยเดาเอาเด้ ข้อยก็ว่าเอาหั่นล่ะพี่น้อง มันก็แม่นอีหลีเนาะ อายุเริ่มมากขึ้น ภูมิต้านทานมันก็ต่ำลงกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เป็นนั่นเป็นนี่นะนะพี่น้อง ร่างกายก็เริ่มเสื่อมโทรมแม่นบ่ล่ะ อ้าว ลูกแม่ แม่ก็พากอยู่มื้อนะ อ้าว บ่ได้หยิกหำมันกันนะ ไม่หยิกหำกันนะ มันไปเหี่ยว มันไปเหี่ยวแม่นบ่ บอกแม่มาดู หยิกหำมันเลย ไอ้เด็กน้อยตัวเนี้ย หยิกน้ำมันเลยนะ หยิกน้ำมันเลย อ้าว ใครดื้อ บอกมามีก่อน ใครดื้อ ใครดื้อ มามีจริงอ่ะ มันอยู่เนี่ย มันจริงอ่ะ มัน อ้าว เพิ่นเสียงตาเพิ่นเด้ กะเอ๋ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง มานั่งตักข่อยเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่นั่งตักแม่เอาเปล่าอยู่ อ้าว เอาอย่ากัดมามีสิ ตัวเองมานั่งตักมามีน่ะ เว้ย หมอหนึ่งคือขี้โกง อ้าว นั่งตักมามีทำไมลูก เบิ่ง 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 ไปหาแดดดี้ไปเลยลูก ตุ๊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  บอกแม่สิ หนูไปเยี่ยวมาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เยี่ยวใส่บ้าน ถ้าแม่บ่สนใจเยี่ยวใส่บ้านแม่มันโลด มันว่า <laughs> แม่นบ่ลูก หอมคือเก่าลูกข่อย หอมคือเก่า หอมคือเจ้า อยู่เมียน อ่ะ หอมคือเจ้า ไปแล้วมันไม่จะไปถูพื้นบ้านหนูเยี่ยว มันก็เฮาต้องถูทันที แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดี เพิ่นได้พี่น้อง เขาสั่นมันสิเหม็นสาบเฮียนเนาะ หมาเหี่ยวมันก็คักแล้วบักหล่าน่ะ ทำไมทำแบบนี้กับมามีล่ะลูก เออ อย่ากัดแม่ เด็ก เบื่อเด็กปะ เบื่อเด็ก เบื่อเด็กพูดยาก เด็กก็เว้ายากยาก เด็กดูพี่สิ พี่ไม่พูดยากเลยเนาะ ไปโน่นไปเลย ไปนอนกับพี่ไปเลยเร็ว พี่เว้าง่ายง่ายได้ พี่มาสิเว้ายากพี่ เอา